ค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องเอ่อพันธบัตรรัฐบาลกันนะคะ จากข้อมูลคู่มือลงทุนพันธบัตรรัฐบาลไทยและต่างประเทศ ที่เราได้มาเนี่ยเราจะมาดูกันว่ามันคืออะไรทำงานยังไงแล้วก็เหมาะกับใครบ้าง ทั้งของไทยของต่างประเทศเลยค่ะ เอาล่ะ มาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ
ครับผม พันธบัตรเนี่ยเอ่อต้องบอกว่าเป็นเครื่องมือลงทุนที่สำคัญตัวหนึ่งเลยนะครับ โดยเฉพาะถ้าใครมองหาความมั่นคงในพอร์ต หรืออยากจะเอ่อกระจายความเสี่ยงหน่อยครับ
ค่ะ เริ่มกันที่ของไทยเราก่อนเลยไหมคะ พันธบัตรรัฐบาลไทยเนี่ย ถ้าให้เข้าใจง่าย ๆ มันก็เหมือนกับว่าเราให้รัฐบาลยืมเงิน เอาไปใช้พัฒนาประเทศอย่างเอ่อสร้างถนน สร้างโรงเรียนอะไรแบบนี้หรือเปล่าคะ
ใช่ครับ ประมาณนั้นเลย คือพอครบกำหนด รัฐบาลเขาก็จะคืนเงินต้นให้เราพร้อมดอกเบี้ยครับ
แล้ววิธีทำงานล่ะคะ มันซับซ้อนไหม
ไม่ซับซ้อนเลยครับ ง่ายๆเลย สมมุติว่าเราซื้อพันธบัตรสักหมื่นบาท อายุ ห้า ปี ดอกเบี้ยสมมุติว่า สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ต่อปี เราก็จะได้ดอกเบี้ยปีละ สองร้อยห้าสิบ บาท
อ๋อค่ะ
พอครบ ห้า ปีปุ๊บ ก็ได้เงินต้นคืนหมื่นบาท แล้วก็รวมดอกเบี้ยทั้งหมดอีก หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาท บางรุ่นนะครับก็อาจจะจ่ายดอกเบี้ยให้เราทุก หก เดือนด้วยซ้ำไป
ดีจังเลยค่ะ
ครับ จุดเด่นที่คนชอบกันก็คือดอกเบี้ยมันมักจะสูงกว่าเงินฝากประจำนิดหน่อย แล้วก็เอ่อบางรุ่นเนี่ยบุคคลธรรมดาต้องไม่เสียภาษีดอกเบี้ยด้วยครับ
อืม อันนี้น่าสนใจค่ะ แล้วมันมีกี่แบบคะ เห็นพูดถึงหลายอย่างอยู่
ครับ ที่น่าสนใจคือมันมีหลายแบบเหมือนกันนะครับ แบบที่คนทั่วไปซื้อได้ง่าย ๆ ก็คือพันธบัตรออมทรัพย์ อันนี้เริ่มต้นไม่เยอะครับ หลักพันบาทก็ซื้อได้แล้ว บางทีซื้อผ่านแอปเป๋าตังได้เลยสะดวกมาก
อ๋อค่ะค่ะ เคยเห็นอยู่ค่ะ
ๆ ครับ แล้วก็จะมีพันธบัตรรุ่นที่เอ่ออาจจะใหญ่ขึ้นมาหน่อยสำหรับพวกสถาบันการเงินหรือคนลงทุนเยอะๆ ระยะเวลาก็มีตั้งแต่สั้นๆ ไม่กี่เดือน ไปจนถึงเอ่อยาวเป็น สิบ สิบ ปีเลยครับ
โห มีให้เลือกเยอะเลยนะคะ ฟังดูแล้วมันค่อนข้างมั่นคงมากๆเลยนะคะ แล้วใครล่ะคะที่น่าจะเหมาะกับการลงทุนแบบนี้เป็นพิเศษ
กลุ่มแรกเลยก็คือคนที่เอ่อต้องการความมั่นคงสูงๆครับ ไม่ค่อยอยากเสี่ยงเหมือนอย่างหุ้น
ค่ะ
หรือว่าคนที่วางแผนเกษียณ อยากมีรายได้ประจำจากดอกเบี้ยนะครับ
อืม ก็น่าสนใจนะคะ
ใช่ครับ หรือแม้แต่คนที่ลงทุนในหุ้นหรือสินทรัพย์เสี่ยงอื่น ๆ อยู่แล้ว แต่อยากจะกระจายความเสี่ยง เพิ่มความมั่นคงให้พอร์ตโดยรวม พันธบัตรก็ถือเป็นคำตอบที่ดีครับ
แต่ก็น่าจะมีข้อควรระวังอยู่บ้างใช่ไหมคะ
แน่นอนครับ ทุกการลงทุนก็มีความเสี่ยง ข้อดีชัดๆ คือปลอดภัยมาก รัฐบาลค้ำประกัน แล้วก็ได้ดอกเบี้ยสม่ำเสมอ แต่ข้อควรระวังก็คือ หนึ่ง. ผลตอบแทนอาจจะไม่ได้สูงเท่าหุ้นในระยะยาวนะครับ
ค่ะ
สอง. คือ ถ้าเราจำเป็นต้องใช้เงินก่อนครบกำหนดอายุพันธบัตรนะครับ แล้วเราต้องเอาไปขายในตลาดรอง
ตลาดรองคืออะไรคะ
อ๋อ ตลาดรองก็คือตลาดที่นักลงทุนเขาซื้อขายพันธบัตรกันเอง หลังจากที่รัฐบาลขายครั้งแรกไปแล้วนะครับ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ เข้าใจแล้วค่ะ
มาก็ได้นะครับ ก็อาจจะทำให้ขาดทุนได้เหมือนกัน แล้วก็เรื่องสภาพคล่องด้วย คือเงินต้นเรามันจะถูกล็อกไว้ตามอายุของพันธบัตรนะครับ
เข้าใจประเด็นของพันธบัตรไทยแล้วค่ะ ทีนี้คำถามต่อมาที่น่าสนใจมาก ๆ เลย ถ้าเราอยากมองไปนอกประเทศบ้างล่ะคะ อย่างพันธบัตรสหรัฐที่เรียกว่า ยู เอส Treasury หรือของญี่ปุ่น เยอรมนีอะไรแบบนี้ มันทำได้ไหมคะ แล้วมันต่างจากของไทยเยอะไหม
ทำได้ครับทำได้ มีหลายวิธีเลยแล้วก็เป็นทางเลือกที่น่าสนใจนะครับสำหรับการกระจายความเสี่ยงไปต่างประเทศ วิธีที่นิยมกันหลักๆ ก็จะมีเอิ่มสามแบบครับ หนึ่ง คือผ่านกองทุนรวมตราสารหนี้ต่างประเทศ อันนี้น่าจะง่ายสุดครับ ซื้อผ่านบลจในไทยได้เลย
บลจ คือบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม ก็จะมีกองทุนที่เขาไปลงทุนในพันธบัตรสหรัฐโดยเฉพาะ หรือว่าลงทุนในพันธบัตรดีๆทั่วโลกเลย ตัวอย่างก็เช่นกองทุนเอ่อ เค ยู เอส เอ เอฟ ไอ เอ็กซ์ เอฟ หรือ ที เอ็ม บี จี จี เค อะไรแบบนี้ครับ วิธีนี้สะดวก แต่ก็จะมีค่าธรรมเนียมกองทุนนิดหน่อย
ค่ะ แล้ววิธีอื่นล่ะคะ
วิธีที่ สอง คือผ่านบัญชีลงทุนต่างประเทศ หรือที่เรียกว่า offshore นะครับ อันนี้คือเราต้องไปเปิดบัญชีกับบลหรือบริษัทหลักทรัพย์ ที่เขามีบริการนี้แล้วก็ต้องขอโควต้าลงทุนต่างประเทศ หรือ เอฟ ไอ เอฟ จากแบงก์ชาติด้วยครับ
โห อันนี้ดูซับซ้อนขึ้นมาหน่อยนะคะ
ครับซับซ้อนกว่านิดหน่อย อาจจะต้องใช้เงินลงทุนเริ่มต้นสูงกว่า แต่ข้อดีคือเราได้เลือกพันธบัตรเองโดยตรงเลย วิธีสุดท้ายก็คือผ่านโบรกเกอร์ต่างประเทศโดยตรงเลยครับ เช่นพวก ไอ บี เค อาร์ แต่ว่าอันนี้อาจจะเหมาะกับคนที่มีประสบการณ์เยอะๆหน่อย เข้าใจภาษาแล้วก็กฎระเบียบต่างประเทศดีอยู่แล้วครับ
การไปลงทุนในต่างประเทศแบบนี้ มันมีความเสี่ยงอะไรที่เราต้องเอ่อต้องใส่ใจเป็นพิเศษไหมคะ นอกจากความเสี่ยงพื้นฐาน
มีแน่นอนครับสำคัญมากๆเลยคือเรื่องอัตราแลกเปลี่ยนหรือค่าเงินนี่แหละครับ
อืม ค่าเงินบาทแข็งบาทอ่อนอะไรแบบนั้น
ใช่ครับ ค่าเงินบาทเทียบกับสกุลเงินดอลลาร์ ยูโร หรือเยนมันผันผวนได้ตลอด ซึ่งจะกระทบผลตอบแทนจริงที่เราได้กลับมาเป็นเงินบาท และก็มีเรื่องภาษีหักหน้าที่จ่ายของแต่ละประเทศด้วย อย่างพันธบัตรสหรัฐเนี่ย นักลงทุนต่างชาติอาจจะถูกหักภาษีดอกเบี้ยไปประมาณ สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ครับ
โห ก็เยอะเหมือนกันนะคะ
ครับ แล้วก็ยังมีเรื่องสภาพคล่องในตลาดต่างประเทศ บางทีอาจจะไม่ได้ซื้อขายง่ายเท่าหุ้น และก็ความเสี่ยงเฉพาะตัวของประเทศนั้นๆด้วยครับ ทั้งเศรษฐกิจการเมือง
ค่ะ พอจะยกตัวอย่างพันธบัตรที่น่าสนใจจากข้อมูลที่เรามีได้ไหมคะ ทั้งของไทยแล้วก็ต่างประเทศเลยเผื่อเป็นไอเดีย
ได้ครับ ถ้าเป็นของไทยที่เข้าถึงง่ายๆเลยนะครับ ก็อย่างที่บอกไป พันธบัตรออมทรัพย์พิเศษ รุ่น Wallet อันนี้ซื้อผ่านแอปเป๋าตังได้เลย ขั้นต่ำน้อยเหมาะกับมือใหม่มากๆครับ
ค่ะ
หรือถ้ามองยาวหน่อย อยากได้ดอกเบี้ยสม่ำเสมอ ก็อาจจะดูพันธบัตรรัฐบาลไทยอายุ สิบ ปี อันนี้อาจจะต้องซื้อในตลาดรองนะครับ ส่วนถ้าต่างประเทศ ถ้าจะเอาสะดวกผ่านกองทุน ก็มีตัวอย่างที่คุยกันไปตะกี้ เค ยู เอส เอ Affix เน้นสหรัฐ หรือ ที เอ็ม บี จี จี ที่กระจายทั่วโลกคุณภาพดีๆหน่อย
ผลตอบแทนประมาณเท่าไหร่คะพวกกองทุนนี้
เอ่อผลตอบแทนย้อนหลังก็จะผันผวนไปตามตลาดนะครับ แต่จากข้อมูลก็อาจจะอยู่ราวๆ สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ต่อปีได้ แต่ก็ต้องดูข้อมูลล่าสุดอีกทีนะครับ ส่วนถ้าเป็นทางเลือกอื่น เช่น ลงทุนตรงหรือผ่าน อี ที เอฟ ต่างประเทศ ก็อาจจะมอง ยู เอส Treasury อายุ สิบ ปี ผลตอบแทนล่าสุดก็อาจจะแถวๆ สี่เปอร์เซ็นต์กว่าๆแต่อันนี้ต้องรับความเสี่ยงเรื่องค่าเงินดอลลาร์สหรัฐเต็มๆเลยครับ
การเลือกนี่สำคัญมากๆเลยนะคะ มีหลักการง่ายๆไหมคะ ว่าจะเลือกยังไงให้มันเข้ากับเป้าหมายของเรา
หัวใจสำคัญเลยคือต้องตอบโจทย์ตัวเองให้ได้ก่อนครับ ว่าเรารับความเสี่ยงได้แค่ไหน เป้าหมายคืออะไร อย่างเช่น ถ้าเรากังวลเรื่องค่าเงินมากๆเลย ไม่อยากเสี่ยง ก็อาจจะเลือกกองทุนรวมที่มีนโยบายป้องกันความเสี่ยงค่าเงิน หรือที่เขาเรียกว่า hedge นะครับ
อ๋อ แบบ hedge
ใช่ครับ กองทุนเขาจะใช้เครื่องมือทางการเงินมาช่วยลดผลกระทบเรื่องค่าเงิน แต่ก็อาจจะมีต้นทุนเพิ่มขึ้นมานิดหน่อย หรือถ้ารู้ว่าต้องใช้เงินในอีก สองถึงสาม ปีข้างหน้า ก็ไม่ควรไปเลือกลงทุนในพันธบัตรที่อายุยาวมากๆเป็น สิบ ปี เพราะอาจจะขายคืนก่อนกำหนดแล้วขาดทุนได้
ค่ะ
หรือถ้าเป้าหมายคืออยากได้กระแสเงินสดเรื่อยๆ ก็เลือกรุ่นที่จ่ายดอกเบี้ยบ่อยๆหน่อย เช่นทุก หก เดือน มันคือการจับคู่คุณสมบัติของพันธบัตรให้เข้ากับแผนการเงินของเรานั่นแหละครับ
ฟังดูแล้วก็ชัดเจนขึ้นเยอะเลยค่ะ สรุปแล้วเนี่ยพันธบัตรรัฐบาลไม่ว่าจะของไทยหรือต่างประเทศก็เป็นเครื่องมือการลงทุนที่เน้นความมั่นคงมากๆ ให้ผลตอบแทนสม่ำเสมอ อาจจะไม่ได้ทำให้รวยเร็วแบบก้าวกระโดดเหมือนหุ้นบางตัว แต่ก็เป็นส่วนสำคัญที่ช่วยลดความผันผวน สร้างสมดุลให้พอร์ตลงทุนโดยรวมได้ดีเลยนะคะ
ใช่ครับผมถูกต้องเลยครับ และคำถามที่อยากจะฝากให้ลองคิดกันต่อส่งท้ายนะครับ คือเมื่อมองไปข้างหน้าเนี่ยลองพิจารณาจากแนวโน้มเศรษฐกิจ ทิศทางดอกเบี้ย ทั้งในไทยและต่างประเทศในตอนนี้ ความน่าสนใจของพันธบัตรเมื่อเทียบกับสินทรัพย์อื่นๆ เช่น หุ้นอสังหาริมทรัพย์ มันจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางไหน แล้วเอ่อพันธบัตรควรจะมีบทบาทมากน้อยแค่ไหน ในแผนการลงทุนส่วนตัวของแต่ละคนในช่วงเวลาต่อจากนี้ไป อันนี้น่าจะเป็นประเด็นที่นำข้อมูลที่เราคุยกันวันนี้ ไปลองพิจารณาต่อยอดดูได้ครับ